วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดได้โอกาสพอดีเลยนะคะ ยายจันกับยายโปโลนะคะ คุณยายนะคะ ก็มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็คือ การตำสาดนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ลายสองประมาณนี้นะคะ แบบว่าไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ยามว่างนะคะ อันนี้ก็ตำหมากก่อนนะคะพักเบรกตำหมากก่อนค่ะ ก่อนที่จะ ตำนะคะ อันนี้เขา ได้ทำลายไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเหลือแต่จะทอนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ รู้สึกอันนี้น่าจะเป็น อันที่สองเนาะเสื่อผืนที่สองนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายโปโลกับคุณยายจันนะคะ ก็ตำไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน รวมแล้วก็น่าจะได้ประมาณ7ผืนแล้วนะคะ มีคนสั่งจองแล้วนะคะ แต่ต้องเอาไปเย็บนะคะ แบบนี้เย็บไม่ได้นะคะ ต้องทำผืนเล็กแล้วเอาไปเย็บนะคะ ประมาณ3พับนะคะ จะสะดวกสบายในการถือเนาะ แต่พอดี อันนี้ทำเป็นเสื่อผืนหมอนใบนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไว้พกพาเวลาไปไร่ไปนานะคะ ไว้ปูเสื่อไม่งั้นก็ ไว้ปูทานข้าว ไว้ปูเล่นที่บ้านนี่แหละค่ะ เสื่อแบบไม่ได้ย้อมสีเนาะเสื่อธรรมชาตินะคะ ทำจากกกนะคะ กกแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ อายุยายโปโลกับยายจันนะคะ ตกแล้วก็น่าจะประมาณคนละ64-65เนี่ยค่ะ รวมแล้วก็100 กว่าปีนะคะ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะนี่ เคี้ยวหมากคุยกันไปด้วยยังมีความสุขในการทำนะคะทำเรื่อยๆนะคะ ไม่มี เขาเรียกอะไรแย่ตกล่องนะคะ ไปแบบว่า เร็วมากนะคะ วันหนึ่งได้2ผืนถือว่า เร็วมากเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ผืนหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่า ตอนเต็มผืนน่ะ ยังไงนะคะ อันนี้ก็เต็มผืนนะคะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ นิดๆนะคะ ยายเขาก็จะเร่งให้มันเต็มผืนเนาะเพราะว่ามันเหลือนิดเดียว ก็จะได้ตัดนะคะ เพราะว่าผืนที่2แล้วเนาะ ตามปกติเราทำแค่ผืนหนึ่งนี่ก็เต็มที่แล้วนะคะ รู้สึกปวดหลังปวดเอวนะคะ ยายสองยายเนี่ยเขาสู้สุดยอดเลยนะคะสองผืนเรียบร้อยค่ะ รอตัดค่ะ